กลางเดือนสิงหาคม 1945 ผู้นำญี่ปุ่นเกิดความแตกแยก บางคนอยากสู้ต่อ แต่บางคนเห็นว่าไม่มีความหวังอีกแล้ว รัฐบาลตกสู่ความวุ่นวายอย่างหนัก เมื่อสถานการณ์เลวร้ายลง จักรพรรดิฮิโรฮิโตะตัดสินใจแทรกแซง และเตรียมกล่าวต่อประชาชนเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ในค่ำคืนนั้น
諸名刀に対し
ฮิโรฮิโตะอัดข้อความของพระองค์
何の要評せざるを得ず、
คำเหล่านั้นคือการประกาศยอมจำนนของญี่ปุ่นและแทบไม่มีใครเคยได้ยินพระสุรเสียงมาก่อน
帝国新任にして先陣に死し、職域に準じ、悲鳴に倒れたる者。
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วย นายทหารญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งพยายามทำรัฐประหาร เพื่อหยุดการยอมจำนนและลากสงครามให้ยืดออกไป